อยู่ที่อามาบุกิชูโซโรงสาเกอามาบุกิที่เมืองฟุกุโอกะนะครับออกมานอกเมืองหนึ่งชั่วโมงโดยรถไฟครับไปดูข้างในกันนี่ไงครับไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยมันทำจากใบสนเห็นไหมจริงๆนะแล้วอันนี้คือของเก่านะเป็นสีอำตา ถ้าสาเกออกใหม่เขาก็จะเอาไปมายังเขียวๆอยู่นี่ tradition ของสาเกแท้ๆเลยนะครับถ้าสาเกออกใหม่จะเป็นสีเขียวห้อยไว้หน้าโรงงานนี่ของเก่าแล้วเอามาไว้หลังโรงงานครับนี่อะไรครับแผนผังของโรงงานขนขวดครับขนขวดก็ดัง นี่เป็นลายบรรจุมีเครื่องฆ่าเชื้อขวดสตรีมด้วยสตรีมไอน้ำแล้วก็มาลายบรรจุตรงนี้หน้าโรงงานครับทางเข้าจากถนนมีลังขวดวางกันอยู่แล้วหน้าจานี้นะอามาบุกิชูโซโรงสาเก อามาบุกิใบไม้เปลี่ยนสีแล้วครับเดือนพฤศจิกายนป้ายน,นี้ก็บอกว่าอามาบุกิทํำลงสาเกมาตั้ง11ชั่วคนแล้ว11เจ n เน a เรชัแล้วก็ขนาดรีโนเวทเมื่อ1891 ก็คือก่อนนั้นของเดิมแบบก่อนนั้นมีตั้งเก้อาคารแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยมาครับนี่คือทางเข้า9ก้ถึงสิพักเที่ยง นี่คือผลิตภัณฑ์โอ้ไปกวดที่เบอร์ลินด้วยนะ2020มีแบบสีชมพูด้วยสีชมพูนี่อะไรอ่ะมาดูราคานะอันนี้ชื่อลงลงสาเกนะอามาบุกิแล้วตัวนี้รีเฟชชิ่งจุนไมได้กินโจกนะ ขวดยักษ์เลยพันแมิล3ามพก็คือประมาณว่า6 700บาทถ้าขวดขนาด700ดร้แบบเล่าบ้านเราทั่วไปก็แค่พันแก็คือ300ร้อย่ะสามบาทแต่นี้คือภาษีบ้านเขาถ้าถ้าไปถึงบ้านเราก็จะบวกไปอีกมากมายมหาศาล อันนี้บทชัวร์ของเขานะครับอาจจะมองไม่เห็นแต่เขาบอกว่าเออมาบุก,กิชูโซเนี่ยนะครับลงสาเกก่อตั้ง1688นะครับไม่รู้ว่ายุคก,ก่อนเอโดะหรือยุคเอโดะนะคือยุคเก่ามากสมัยซามูไรเลยนะครับ1688สมัยซามูไรถ้ายุโรปก็เป็นยุคยุคก,กลางนะเป็นยุคมิ d เดิลเอชหรือยุคอัศวินนะครับ คปิตาลเ5 0 0 0 US ดอลลาร์ยอดขายประจำต่อปี2 0 0แสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐ2 0 0แสนดอลลาร์พนักงาน18คนนะครับแล้วก็มีรวมพัฒนาไปแล้ว3เออก็ผลิตและจำหน่ายนะครับสาเกและโชจุแล้วก็เล่าหวานลิเคิียว มีแบรนด์อยู่หลักๆอามาบุกิกับฮิโนชิตะมูโซมูโซมีขายส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับหลายประเทศเลยีเดียวโอเคนะแล้วก็แมนเจอร์ของการผลิตนี่เท่มากเลยเห็นไหมแต่งตัวเป็นชุดลุยชุดลุยนี่กระบวนการทำสาเกมีบอยู่ในบชัวใครทำ โรงเล่าก็ลองทําโบชัวที่เป็นของการผลิตเพราะว่าถ้าทำตรงนี้ไม่รู้ว่ากฎหมายพรบ,บรควบคุมของเก่าเนี่ยเขาไม่ให้มีแต่ของใหม่ไม่รู้จะออกมาท่าไหนก็เอาแบบหน้านี้ไว้ก่อนเรื่องของสตอรี่ของบริษัทเนาะนี่เป็นป้ายบอกว่านี่เป็นห้องหมักนะครับห้องหมักไรซ์มอลก็คือ มอสก็คือข้าวที่มันงอกไอ้ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ทํเมอสอ่ะเขาเป็นข้าวที่หมักด้วยโคตรเจีเป็นห้องหมักนะฮะเดี๋ยวเราจะดูถังหมักข้างในกันครับตัวอาคารห้องหมักก It's okay. Amabuki Brewery was established here in this place in 1688. edo period. oh, yes. Oh, hi. Our, uh, our brewery has been family-owned and operated for generations. Mm. Uh, our current president is the 11th generation. Mm. Uh, sake is brewed from water, rice, and koji. Mm. this area has always produced a lot of good quality rice. Mm. in addition, there is a mountain range in the north. Which is blessed with clean underground soft water. Mm. So the region has always been suitable for making good sake. Mm. One of the main characteristics of our sake is that we use yeast isolated from natural flowers, uh -huh. which, uh, which we call flower yeast. Yeah. Ah, yes. Ah, excellent. Ah, thank you. Oh, amazing. Chinese mm -hmm. uh, yeast breaks down sugar into alcohol uh, and uh, carbon dioxide. Mm -hmm. uh, Flower yeast was discovered most about 25 years ago at the Department of Brewing, Tokyo University of Agriculture. Uh. Successive our uh, president in recent decades have studied brewing at this university. So we have a deep connection with them. Mm. Uh, Tokyo well, University. Tokyo University of uh, Yes. Agriculture. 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 Ha. Uh, when flower yeast was discovered, the professor who discovered it contacted us. Mm. The president the president at the time tasted the prototype of sake in this university. Mm. He was so impressed with its quality and gorgeous aroma that he decided to use flour yeast in this brewery. Right. At present, only uh, uh, graduates of this university are primarily allowed to brew uh, sake, sake using flour yeast. Mm. We currently use about 13 different types of flour yeast. Wow. Of, of this, we use 10 kinds to make our regular year round products. Each, uh, each yeast has a unique character. Mm. For example, some are good for making dry sake, uh, while others produce fruity aromas. Mm. This variety let us brew sake with many different aromas and flavors. Mm. There are about 1,500 registered sake breweries in Japan, but fewer than 40 of them use flour yeast. Among those, uh, our brewery is one of only a few that use, uses more than 10 different types. Mm. Now we will go to the sake brewery across the country. The has it they are designated as National uh, Tangible Cultural Properties. Mm. This particular tree is over 300 years old. Wow! wow. 300 years ago. Mm -hmm. Hmm. is built in this building mm. which was renovated uh, in 2001. Mainly the walls and roof do you know this bowl ah please explain <laughs> this large bowl made of sugi japanese Suki. cedar S japanese ah. cedar branches is it's called a Sugidama. sugidama dama, yes in japanese sugi means cedar cedar and dama refers to a bowl dama ball yes ah it is traditionally hung at the entrance of sake breweries. Yes. The sugidama is made of entirely from fresh cedar leaves. Mm. It, it is replaced once a year, usually when the first batch of new sake is released. Yep. Yeah. When it is first hung, the sugidama is bright green. Yes. Which serves as a sign that the new sake of the year is ready. Mm. Over time, the green leaves gradually turn light brown yes, and, and eventually a deep brown. Mm. The deeper the brown color, uh, the more mature the sake is considered to be. Ah, mature. So, in a way, the Sugidamo works as a national barometer of the aging of sake. Ah, okay. And how many months now? How many days? Ah. How many weeks? This color? Yeah, this color is. Uh, Eleven months. Eleven m o n t h so s from last year last year oh so the new sake this year hasn't come out almost finished ah almost ready okay เข้าใจแล้วนี่มันตั้งแต่ปีที่แล้วโอ้โหสุดยอดมันก็เลยเป็นสีนี้ our brewing season runs from October through April October April Our brewing season has just begun. Currently, seven people are involved in sake brewing. Our brewery produces 180,000 liters of sake annually. More than one third of our annual sales come from exports to foreign countries. Our sake is exported to more than 20 countries. Mm. Our main export destinations are the United States and the Hong Kong. We are delighted to export our sake to your country, Thailand. Thailand. Thank you. <laughs> uh, here is a flowchart of the sake production process. Flowchart. <laughs> Rice. rice washing and soaking are done here. Yeah. During the sake brewing season, brewers start washing rice every morning at half past six. Half past six in the morning. This steamer can steam 800 kilograms of rice at a time. 800. Yes. The rice is steamed for just over one hour. Outside is hard and inside is soft. That is easier for steamed rice and suitable for making gurusapi. This encourages the cozy mold to dig deep into each grain. Mm. After the rice is steamed, it is cooled on this cool beer bowl. Mm. The this is the Koji room. Since the brewing season oh. has started, this room is currently in use. Mm. We are making Koji in this room right now. The temperature inside is about 35 degrees Celsius. Okay. Mm. It takes about 48 hours to make Koji. 48 oh. Today we can control the Koji temperature with a sensor. Mm. But in the old days, the the work was much much harder. Mm. The brewers had to con uh, constantly check the koji to keep it at the perfect stable temperature. Mm. Uh, someone even had to stay up all night to mm. watch over it. Oh, how about thirty-five? Thirty-five. Uh, 35. นี่ครับมองจากกระจกข้างนอกเป็นห้องเลี้ยงโคจิก็เอาผ้าคลุมไว้นะครับให้เชื้อรามันขึ้นข้างในก็มืดมืดเชื้อราก็ได้นอนหลับสบายมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิคุมไว้35องศาครับ eat on steamed rice mm -hmm. the mold is very important because it turns starch in the rice into sugar mm. the sugar is what the, what the yeast is to make alcohol mm. so without koji there would be no sake mm. uh, in japan we use koji mold to make traditional alcohol like sake this is a unique and important part of our brewing culture. Mm. Last December, uh, UNESCO officially recognized tradition traditional sake brewing with Koji mold as an intangible cultural heritage. Ah. Uh, this means it's now valued as an important world tradition. Mm. We are so happy to share this culture with you. We sincerely appreciate your interest in sake. Thank you. Mm. We made yeast starter. Mm. In order to cultivate a large amount of yeast, yeast starter is made by mixing steamed rice, koji, water and flour yeast. The yeast starter is the liquid that forms the foundation of sake brewing. Generally this process takes eight days, mm. but with the traditional method it takes a month. Mm. we also use the traditional method for some of our sake our, our junmai ginjo and mm. junmai ginjo sake typically last for 30 days while uh, other type of sake are fermented for 25 days mm. fermentation takes place in, in these tanks mm. Mm. once we made the koji and the and the yeast starter. We mix them with more steaming rice and water. This mixing is done in three separate times, and basically take four days. Okay. Have up Oh, my god. Oh, ม mm. ต้มกินนะม,มาแล้วกินมจุนไมกินโจุจ hmm. ุนไมกินโจอมเมนิ four old, four mm. uh, ้งนทดิสสฟลาวอรอสฟลาวอรมาเบลออฟเปรูอคอลลาเวอร์อา50%โพลิชิ่งสโพลิชิ่งก ใช่ข้าวแบรนด์ของข้าวอ i กาบิโอริสากาบิโอริคือข้าวอินตังกันกับทางเมื่อกี้ไปทาสเกฮาส์ฟรุตเยอรนิิโก้อิสหกสิบนี่คือขาดที่เหลือขาดไปสี่สิบหระเซนสิของเขาจะเหลือ ข้าวเต็มเมล็ดใช่มั้ยหอมมีแต่นักเขาดีนอนยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ยีสดอกไม้โอ้ยบานาน่าบานาน่าอะไรนั่นก็เป็นอะไรอ่ะบานาน่าใช่เป็นไวเซนยีสต์ป่ะกลิ่นกล้วยมาเลยครับ60% ยีสิตัวนี้ให้กลิ่นกล้วยครับแต่ว่าไม่ใช่ยิสดอกไม้ที่เขาใช้ที่นี่<ก>ถังมาก wooden wooden w e l a t e r enamel tanks w introduced and now we use stainless well. s uh huh. While, don't, we, while we don't use wooden vats anymore, mm. and the ones from the past are now on display on the second floor. Uh -huh. Uh -huh. After fermentation is completed, the sake is pressed, filtered, pasteurized, conditioned, and stored. Mm. Some sake skips the pasteurization or storage processes. Mm. Finally, sa uh, finally, sake is bottled. ตอนนี้เราขึ้นบันไดจะมาดูชั้นสองที่เป็นถังแบบยุคเก่าที่เป็นถังไม้โอ้นี่งไงถังไม้แบบเก่าใช้เมื่อ50ปีก่อน We don't use uh, wooden vats here anymore. Mm hmm. There are two main reasons for this. First, the number of craftsmen who make wooden vats has decreased significantly. Mm. Second, it takes more time and effort to maintain wooden vats compared to the to enamel on the stainless steel tanks. Right. While very rare, there are indeed some sake breweries in Japan mm. that use wooden vats to make their sake. Right. Okay. These vats are made of sugi, Japanese cedar, ah. were actually used for brewing sake until about 50 years ago. Mm. The lifespan of a uh, udon vat is said to be between 100 and 150 years. Mm. Uh, in the past, udon sake vats were used for several decades uh, before being repurposed to ferment miso or soy sauce. Ah. At the end of their life, people burned them for firewood. <Okay. S 2> so in a way they were practicing what we now call recycling and uh, uh, sustainability. ah okay. ตะกี้ที่ยืนอยู่ข้างล่างครับก็มุมมองจากด้านบนเป็นถังหมักนี่เราเห็นข้าวอยู่ในนั้นเลยเนี่ยเห็นสกกที่กำลังหมักอยู่น,นั้นเลย ดูจากข้างบนดูถังทุก,กถังจะมีไม้กวนไวน้นะจะไม่ติดเชื้อข้ามถังอุณหภูมิครับ 10, 10, 10องศาเนะาะเย็นครับเย็นมี insulation มมนี่คือถังหมักนี่เป็นห้องผ่มสักเกรครับเย็นมากเลยครับน่าจะ5องศา เซลเซียสเนี่ยเย็นครับเย็นถ <c oughs> ้าพูดโอจะมีควันออกไม่มีครับตอสตอร์เอ,อ,ชชอก็เย็นอีกครับห้องนี้ก็เย็นอีก <c oughs> ห้องเย็นเลยครับสี่ห้าองศานั่นแหละครับ <c oughs> ตอนนี้เป็นการชิมนะครับเ <c oughs> ทสติ้งแต่เนื่องจาก แต่เนื่องจากผมเป็นคนขับก็เลยจะไม่ชิมนะครับที่นี่เป็นกินโจขัด55 55เป็นไดกินโจหลือ55ส่วนทั้งนี้เหลือ4ไดกิจเป็นไดกินโจแล้วก็ใช้ยีสต์คนละตัวนี้เป็นยีสต์เด้ทัสแดนทัสแล้วก็อันอันนั้นเป็นโรโดเดนดรอนไม่ใช่ดอกไม้นะยีสต์ที่มาจากดอกไม้อื ตัวนี้เป็นยีสต์ที่ให้กลิ่นกล้วยนะครับมีภาพกล้วยแต่ไม่ได้มีกล้วยแต่มีกลิ่นที่ได้จากการหมักของยีสต์ตรงกันอันนี้ก็เป็นจุนไมไดกินโจโดยใช้ยีสต์กล้วยส่วนตรงนี้เป็น16ดีกรีส่วนตรงนี้แค่12ดีกรีเพื่อความฟลาวเวอรี่ดอกๆๆกลิ่นกล้วย แล้วก็ขัดอันนี้ขัดเท่าไหร่นะห <50. S 1> ้าสิบกล้วยนี่ขัดขัดห้าสิบสิบสองเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สำหรับตัวนี้เป็นจุนไมไดกินโจที่ได้รางวัลสาเกคอมเพติชันสองพันสองปีนี้เองนะที่ท่าไหนฝรั่งเศสแล้วก็ได้เหรียญทองนะครับเนี่ยได้เหรียญทอง แล้วก็ทำจากมักด้วยยีสต์ตัวนี้ยีสต์ม mm hmm. าร์เวลออฟเปรูยีสต์ที่มาจากดอกนี้นะฮะ mm hmm. โดยหมายหาวิทยาลัยโตเกียวอารคิเคิลเจอเขาเป็นคนพัฒนาแยกมา mm hmm.